9 เรื่องจริง แอฟ ทักษอร นางเอกสาวและคุณแม่สุดสตรองที่คุณอาจไม่เคยรู้ มาทำความรู้จักแอฟ ทักษอร นางเอกสาวที่สุดสตรอง ทั้งสวยมารยาทงาม จิตใจดี และยังเก่งอีกด้วย วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับนางเอกสาวคนนี้ให้มากขึ้น เรื่องที่ 1 แอฟ ทักษอร มีชื่อจริงว่า ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ เกิดวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2523 ที่กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ส่วนสูง 163 เซนติเมตร เข้าสู่วงการตั้งแต่ปี พ.ศ. 2544 ถึงปัจจุบัน สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทย ทีวีสีช่อง 3 ปี 2549 ถึง 2559 ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ เรื่องที่ 2 แอฟ ทักษอร จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนพไทยอุดมศึกษา ระดับมัธยมจากโรงเรียนราชินีบน ระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่องที่ 3 สมัยเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย แอฟ ทักษอรร่วมทำกิจกรรมเล่นละครเวที ร่วมสตาฟกีฬามหาวิทยาลัย และเป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยว ในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 55 เรื่องที่ 4 แอฟ ทักษอร เข้าวงการบันเทิงครั้งแรกตอนเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยคนชักจูงเข้าวงการคือเจ้าของนิตยสารพลอยแกมเพชร ผลงานชิ้นแรกคือถ่ายนิตยสารพลอยแกมเพชร และมีผลงานเป็นที่รู้จักในบทรุ้ง สาวสวยในโฆษณามิตทีน และมีผลงานถ่ายโฆษณาระยะหนึ่ง ต่อมาได้แสดงละครเรื่องแรกในปี 2544 เรื่องมิตรชัยบัญชามายาชีวิต รับบทเป็นกิ่งดาวดารุณี ภรรยาคนแรกของคุณมิตรชัยบัญชา ก่อนเริ่มมีชื่อเสียงในฐานะนักแสดงเต็มตัวจากภาพยนตร์เรื่อง ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และโด่งดังมากขึ้นจากละครเรื่องจำเลยรัก เรื่องที่ 5 แอฟ ทักษอร เคยได้รับการแต่งตั้งเป็นรองโฆษกกระทรวงวัฒนธรรม ฝ่ายการเมือง ประสานงานในด้านเด็กและเยาวชน มารยาทความเป็นไทยจากกระทรวงวัฒนธรรม เรื่องที่ 6 มีรางวัลการันตีฝีมือมากมาย อาทิ รางวัลโทรทัศน์ทองคำ สาขานักแสดงนำหญิงดีเด่นเมื่อปี 2550 จากเรื่องเมื่อดอกรักบาน รางวัลคมชัดลึก นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ประเภทละครโทรทัศน์ ปี พ.ศ. 2551 จากเรื่องใจร้าว และรางวัลอื่นๆอีกกว่า 20 รางวัลด้วยกัน เรื่องที่ 7 แอฟ ทักษอร คือนิยามของคำว่ากุลสตรีไทย เพราะเธอนั้นมีกิริยาเรียบร้อยมีมารยาท และคำพูดคำจาไพเราะมาตั้งแต่ยังเล็ก ซึ่งปัจจุบันสาวแอฟก็ยังคงเป็นผู้หญิงอ่อนหวาน และเลอค่าไม่มีเปลี่ยน ถึงขนาดเคยได้รับรางวัลเกียรติยศ เป็นหนึ่งใน9ยอดกุลสตรีไทยประจำปี 2555 จากชมรมกุลสตรีไทยด้วย เรื่องที่ 8 เส้นทางความรักของสาวแอฟเป็นที่รู้ดีกันว่าก่อนหน้าที่เธอจะมาพบรักกับหนุ่มสงกรานต์ เธอคบหาดูใจกับหมวดอ๋อ ร้อยตำรวจโทยุทธวัน รัตนพร มายาวนานกว่า 13 ปี แต่แล้วเธอก็ทนความเจ้าชู้ของหมวดอ๋อไม่ไหว อีกทั้งอิ่มตัวกับความรัก จึงขอจบความสัมพันธ์กันอย่างน่าเสียดาย แต่แล้วเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิต เมื่อจู่ๆรายการตีท้ายครัว ก็ไปบุกบ้านของไฮโซสุดหล่ออย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ ที่ได้พาสาวแอฟไปเซอร์ไพรส์ในรายการ เนื่องจากสืบทราบว่าหนุ่มสงกรานต์แอบปลื้มสาวแอฟเป็นที่สุด และจุดนี้นี่เองที่ความรักของพวกเขาค่อยๆก่อตัว ก่อนจะคบหาดูใจกันและเข้าพิธีแต่งงานกันเมื่อปี 2555 ณ โรงแรมเดอะโบนันซ่าเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ก่อนจะหย่าร้างกันในปี 2561 โดยมีบุตรสาวร่วมกันคือน้องปีใหม่ หรือเด็กหญิงเอวาริน เตชะณรงค์ เรื่องที่ 9 คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง แม้ว่าสาวแอฟไม่สมหวังในชีวิตรักชีวิตครอบครัวเท่าไรนัก แต่ก็โชคดีที่เธอมีน้องปีใหม่ เป็นลูกสาวสุดน่ารัก ผู้คอยสร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ และทำให้ชีวิต single mom ของเธอไม่เคยน่าเบื่อเลยสักวัน ซึ่งนอกจากน้องปีใหม่จะเป็นแก้วตาดวงใจของเธอแล้ว สาวน้อยคนเก่งคนนี้ก็ยังคว้าหัวใจแม่ยกทั้งประเทศไปได้ด้วย